คุณเคยสังเกตไหมว่า ในวันที่เรานั้นขอบคุณอะไรก็ตาม เล็กๆน้อยๆวันทั้งวันก็กลับเบาขึ้น อะไรก็ดูง่ายไปซะหมด เหมือนชีวิตเนี่ยมันคลิกเข้าล็อก แบบอธิบายเหตุผลไม่ได้ และรอนดา เบิร์นนะครับ เรียกสิ่งนี้ว่า ความขอบคุณคือคลื่นเดียวกับความอุดมสมบูรณ์ เหมือนตอนคุณนั้นเนี่ยหมุนสถานีคลื่นพลังงานไปอยู่ฝั่งที่มีแต่สิ่งดีๆความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่วิ่งเข้าหา วันนี้ครับโอป้าจะพาคุณเจาะลึกในเรื่องของคลื่นความถี่ของคำว่าความขอบคุณ และแน่นอนว่าคุณจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนคลื่นพลังงานภายในได้จริงๆครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปฟังกันครับ ข้อหนึ่งคำว่าขอบคุณนั้นคือคลื่นพลังที่สูงที่สุดครับ ในการที่คุณอยากจะ manifest สิ่งใดก็ตามในชีวิตนี้ เมื่อเรานั้นขอบคุณ หัวใจของเรานะครับก็จะเปิดขึ้น สมองจะอ่อนแรงกดดัน คลื่นพลังงานก็จะสูงขึ้นแบบอัตโนมัติ มันจะทำให้เรานั้นขยับจากโหมดสู้ชีวิต หรือว่าโหมดเอาตัวรอด ไปสู่โหมดเปิดรับ ในทางจิตวิทยาเมื่อเรานั้นรู้สึกขอบคุณ ร่างกายก็จะหลั่งสารเคมีที่ชื่อว่าโดปามีน ออกซิโทซิน เซโรโทนิน ทำให้เรานั้นรู้สึกดีขึ้น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกในเรื่องของความมั่นคง สมองจะเปลี่ยนจาก Survival Mode หรือว่าโหมดเอาตัวรอด โหมดหนี โหมดถอย ไปสู่ Creation Mode ครับ คือโหมดของผู้สร้าง ผู้เปิดรับ เราจะมองเห็นโอกาสที่เรานั้นมองไม่เห็นในโหมดของความกลัว ความมืด ความสงสัย ความไม่แน่นอน และในแง่ของโลกจิตวิญญาณครับ คำว่าความขอบคุณเนี่ย คือคลื่นพลังที่ตรงกับความอุดมสมบูรณ์ มันเหมือนบอกจักรวาลว่า ฉันมีอยู่แล้ว และฉันก็พร้อมมีมากขึ้น ฉันพร้อมรับมากขึ้น จักรวาลก็เลยตอบว่ารับเพิ่มไปอีกทันที และแน่นอนครับว่าคลื่นสูงเนี่ยจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ยิ่งคุณขอบคุณเนี่ยคุณได้สะสมคลื่นความถี่ที่มีพลังงานสูงครับ สิ่งดีๆก็จะยิ่งเข้ามา ทุกอย่างจะถูกจัดเรียงกันอย่างเหมาะสมเพื่อเกื้อกูลคุณครับ หัวใจที่รู้คุณค่าของสิ่งที่อาจจะเคยมีและมีมันอยู่และที่กำลังจะมี ก็คืออดีตปัจจุบันอนาคตที่คุณรู้สึกขอบคุณนะครับ คุณจะรู้สึกเห็นคุณค่ากับทุกโอกาสทำให้ไม่มีอะไรเล็กเกินไปสำหรับในแง่ของความมั่งคั่งและการเติบโต สมองที่รู้จักคำว่าขอบคุณจะหยุดสร้างความคิดลบ ภาพลบ เพราะมันจะเข้าสู่โหมดของผู้สร้าง และไม่ใช่โหมดของการป้องกัน ความขอบคุณคือฐานพลังของคนสำเร็จ คนรวยทุกๆคนนะครับ เพราะจะต้องมีพลังก่อนจึงจะสร้างสิ่งใหม่ได้ ทุกๆวันครับโอป้าอยากให้คุณถามตัวเองทุกเช้าว่า ตอนนี้ฉันมีอะไรอยู่แล้ว แล้วฉันจะขอบคุณอะไรได้บ้าง เช่นนะครับ อย่างโอป้าเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก็จะขอบคุณที่นอนนะครับ ขอบคุณโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ อันนี้เป็นต้น คุณก็ลองดูนะครับว่าเราเนี่ยจะจัดการมาได้อย่างไร หรือบางคนนะครับอาจจะมีหนี้สินเยอะมาก แล้วก็ให้เริ่มจากการขอบคุณสิ่งเล็กน้อยที่สุดครับ อาจจะเช่นมีข้าวกินนะ ฉันยังมีข้าวกิน ฉันยังมีบ้านให้กลับ มีหอพัก มีรถให้ขับ มีเงินจ่ายค่าน้ำมัน แล้วก็มีเงินจ่ายค่าบัตรเครดิต และอะไรก็ตามครับ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณทุกอย่างก็จะถูกดึงดูดกลับเข้ามา ในที่สุดครับ เดี๋ยวคุณจะปิดหนี้ได้เอง ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์นะครับ แต่เพราะว่าคลื่นความถี่ของคุณมันเปลี่ยนครับ ข้อสอง ความขอบคุณเนี่ยจะเปลี่ยนโฟกัส แล้วก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้ อะไรก็ตามที่คุณโฟกัส สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ ประโยคนี้โอป้าย้ำคุณหลายพอดแคสต์มากนะครับ ถ้าคุณโฟกัสสิ่งที่คุณขาดไม่มี ชีวิตคุณก็จะยิ่งขาดและไม่มี แต่ถ้าคุณนั้นโฟกัสสิ่งที่คุณมี ชีวิตก็จะยิ่งมีมากขึ้น สมองเนี่ยมันมีระบบหนึ่งครับที่ชื่อว่า อาร์ เอ เอส Reticular Activating System มันทำหน้าที่เลือกสิ่งที่คุณให้ความสนใจ ถ้าคุณนั้นขอบคุณบ่อยๆนะครับ อาร์ เอ เอส ก็จะเริ่มหาสิ่งดีๆให้คุณเห็นเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นไอเดียก็ได้นะครับสำหรับบางคน มาในแง่ของภาพ คนสถานการณ์ได้ทั้งหมดครับ เพราะเจ้าสมองเนี่ยมันคิดว่า อ๋อ เจ้าของร่างกายเนี่ยต้องการแบบนี้ คุณก็จะเริ่มเห็นโอกาสที่เคยมองไม่เห็น เริ่มเจอคนดีๆ ไอเดียดีๆ ที่คุณนั้นไม่เคยสังเกตเลย และอาจจะเริ่มมองเห็นความรักที่เคยมองข้ามก็ได้ครับ ความขอบคุณเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ ทำให้คนหนึ่งคนที่มองเห็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่ากลับมารู้สึกคนละแบบ คนหนึ่งเนี่ยรู้สึกแย่ คนหนึ่งก็รู้สึกว่าเติมเต็มแล้วก็รู้สึกดีครับ การขอบคุณเนี่ยจะช่วยลดเสียงในหัวคุณได้นะครับ เช่น อาจจะเป็นความกังวลที่คุณกังวลในตอนนี้ กังวลเรื่องเงิน กังวลเรื่องความรัก ให้ขอบคุณหนักกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาได้คุณพูดคำว่าขอบคุณ มันเป็นการฝึกโปรแกรมจิตสมองครับ ให้มองเห็นทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว คือจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้สนใจว่าคุณมีหรือไม่มีจริงหรือไม่จริงครับ มันสนใจสิ่งที่คุณรู้สึก เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยกลับไปขอบคุณของที่คุณมีอยู่ หรืออาจจะเคยมีนะครับ มันก็แปลว่ามันมีอยู่นั่นเอง และนี่คือพื้นฐานของการ manifest ทุกสิ่งครับ โฟกัสอะไร ชีวิตก็จะจัดมาแบบนั้น คุณคือผู้เลือกคลื่นในการเปลี่ยนชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับ จงเลือกอย่างน้อย สามถึงห้า สิ่งที่คุณจะขอบคุณก่อนเข้านอน และตอนตื่นนอนครับ ไม่ต้องเยอะครับ อย่างน้อยเนี่ยขอบคุณลมหายใจและยังมีชีวิตอยู่ อย่างน้อยก็โอเคแล้วนะครับ ข้อสาม ความขอบคุณจะทำให้คุณเข้ากับคลื่นของสิ่งดีๆเรื่องดีๆได้เร็วขึ้น สิ่งดีๆเนี่ยไม่ได้เข้าหาคนที่อยากจะได้มันนะครับ แต่มันเข้าหาคนที่อยู่ในคลื่นความรู้สึกแบบเดียวกับมัน เวลาที่คุณนั้นขอบคุณ คุณได้กำลังขยับเข้าจากความรู้สึกขาดเนี่ยไปสู่ความรู้สึกของการมีอยู่แล้ว และการเป็นเจ้าของความอุดมสมบูรณ์ และนี่คือความลับสำคัญของกฎแรงดึงดูด คุณจะต้องรู้สึกก่อน ความจริงจึงจะตามมา ความรู้สึกมีความสำคัญมากกว่าแค่ความคิด เพราะจักรวาลนั้นตอบกลับกับสัญญาณหัวใจ ความรู้สึกไม่ใช่หัวและความคิด ความขอบคุณนั้นทำให้คุณเข้าโหมดของผู้รับผู้สร้าง ทำให้สิ่งดีๆเนี่ยมาถึงคุณเร็วขึ้น ความขอบคุณเนี่ยลดการต่อต้านในใจ ลดแรงปิดกั้นความอุดมสมบูรณ์ ยิ่งคุณนั้นขอบคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งมีสัญญาณชัดว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับความร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ และสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต เวลาที่คนส่วนใหญ่นะครับ เจอเรื่องไม่ดีเขาจะพูดว่า เนี่ยมันโชคร้าย มันเป็นสิ่งไม่ดี แต่เปลี่ยนใหม่ครับ คุณจะพูดคำว่าเรื่องนี้สอนอะไรฉัน จากนั้นก็ขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่ทำให้คุณนั้นได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เช่น การตื่นรู้ด้านของอารมณ์ การเงิน ความรัก เป็นต้นนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ชอบโทษครับ มันก็เลยดึงดูดแต่ชีวิตสวยๆกลับเข้ามาในชีวิตครับ ข้อสี่ ความขอบคุณจะทำให้สมองสร้างคลื่นพลังงานแบบใหม่ ใครๆนะครับก็อยากจะมีพลังบวก แต่ว่าพลังบวกไม่ใช่การฝืนมี มันคือการเปลี่ยนสภาวะจากโลกภายในจริงๆ จากงานวิจัยครับเขาชี้ว่าการที่เรานั้นฝึกขอบคุณอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่อง จะเริ่มเปลี่ยนวงจรสมอง แต่ถ้าเราฝึกบ่อยเข้าก็จะกลายเป็นโปรแกรมสมองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีการที่ฝึกให้สมองโฟกัสนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจทำมันไหม บอกได้เลยครับว่ายิ่งคุณขอบคุณ คุณอยู่ในคลื่นของอารมณ์แบบชั้นสูงเลยนะครับ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันจะมี ยี่สิบสอง สเกลอารมณ์นะครับของอับราฮัมฮิกนะครับ ตัวที่เป็นความขอบคุณนะ enjoy ตื่นเต้นมีความสุขเนี่ยอยู่แบบระนาบข้างบนหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณขอบคุณเนี่ยจะได้คลื่นพลังงานใหม่ สมองคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนได้ครับ จากที่เคยคิดลบเนี่ยก็กลายเป็นคิดบวกได้ เพราะความคิดลบหรือแม้แต่ความคิดใดๆ มันไม่ใช่นิสัยถาวร ถ้าเราอยากให้เราเนี่ยมีนิสัยถาวรเราก็แค่ตอกย้ำ แล้วก็รู้สึกถึงมันบ่อยๆ ความขอบคุณเนี่ยจะทำให้ความเครียดคุณลดลง ดีกว่าคุณเนี่ยพุ่งเป้าไปที่การโทษ ตัดพ้อหรือว่ามองหาแต่โชคชะตาที่มันไม่ดี เรื่องไม่ดีนะครับ และคำว่าขอบคุณนั้นจะทำให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะมีเหตุผลในการลุกขึ้นสู้กับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง พี่ๆเคยเป็นไหมครับที่อาจจะเคยท้อแท้กับชีวิต แต่ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย เห็นเพดานบ้านตัวเอง เห็นรถที่ยังขับอยู่ เห็นข้าวนะครับที่แบบยังมีกินอยู่ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเออชีวิตเราก็ไม่ได้แย่ เพราะมันจะมีบางคนที่เขาก็ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีข้าวกินตกงานนะครับ แต่เรายังมีสิ่งนี้ เรายังมีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลให้คุณลุกขึ้นมาสู้ก็ได้ สมองที่มีพลังนะครับ จะทำให้เราตัดสินใจดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรานะครับอาจจะฝึกขอบคุณในตอนเช้าก่อนนอนหรือระหว่างวันครับ เช่น สมมติว่าระหว่างวันคุณไปพักเที่ยงใช่ไหมครับ จากที่ทำงาน คุณไปซื้ออาหารแล้วก็มีคนแบบหลบทางให้คุณ คุณก็ขอบคุณ จะขอบคุณในใจหรืออะไรก็ตามนะครับ ได้หมด ข้อห้า ความขอบคุณนะจะดึงดูดความรักดีๆมาสู่คุณ มีใครไหมครับที่อยากจะเจอความรักดีๆ รักแท้ อยากเจอความรักดีๆเนี่ยจะต้องเริ่มจากการขอบคุณสิ่งเล็กที่สุดที่มีอยู่แล้ว หัวใจที่รู้สึกขอบคุณครับ เป็นหัวใจที่ไม่ต้องการการเติมเต็มจากใคร มันจะไม่เรียกร้องครับ มันเป็นหัวใจที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักก็จะดึงดูดหัวใจที่เต็มความรักเนี่ยมาด้วยกันครับ หัวใจเนี่ยที่มันเต็มนะครับ จะดึงดูดหัวใจเต็ม คนที่เติมเต็มมาให้กับเรา คำว่าขอบคุณนะจะทำให้เรารักตัวเองแบบไม่ต้องร้องขอจากใคร หัวใจที่เราขอบคุณคนอื่นเนี่ยคือให้พลังรักโดยไม่บีบคั้น ความรักดีๆเนี่ยมักจะเข้ามาตอนที่เรารู้จักคุณค่าเราเยอะที่สุด และอย่างน้อยครับ เราควรจะเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่างน้อยครับ ตอนเช้าควรพูดกับตัวเองว่า ขอบคุณที่อยู่กับฉันมาตลอดนะ ร่างกายและจิตวิญญาณ ข้อหก ความขอบคุณจะทำให้การเงินดีขึ้นแบบไม่ต้องเร่งครับ และไม่ต้องดิ้นรนเลย และที่สำคัญครับ ถ้าเกิดว่าคุณขอบคุณเงิน เงินก็ไหลเข้ามาแบบเป็นธรรมชาติที่สุด เงินชอบไปหาคนที่รู้คุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แล้ว เพราะความรู้สึกแบบนี้คือคลื่นเดียวกับเงิน ความพอมีพอกิน ความอุดมสมบูรณ์ ความเติมเต็ม ความมั่งคั่ง เวลาเรากังวลเรื่องเงินครับ เรามักจะสั่นคลื่นความกลัวออกไปทั้งวัน ความสงสัยว่าเมื่อไหร่มันจะเข้ามา ความกลัวว่าเนี่ยฉันจ่ายไปอีกแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย และคลื่นนี้เองครับทำให้สมองเนี่ยไปเปิดรับโอกาสที่มันไม่ดีกลับเข้ามา ทำให้เราเนี่ยยิ่งมองไม่เห็นทางออกด้านการเงิน มันเหมือนกับคุณเนี่ยขับรถฝ่ามรสุมเลยครับ มองอะไรก็ไม่ชัดเจน แต่ทันทีครับที่เรานั้นฝึกขอบคุณ แม้เรื่องเล็กน้อยที่สุด เช่นอย่างน้อยนะฉันก็ยังมีลมหายใจ ยังมีบ้านให้อยู่ ยังมีเงินติดบัญชีบ้างนะคือมันอาจจะไม่ได้มีเยอะครับ แต่มันยังมีติดบ้าง คือจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้มีตาหูจมูกปากครับ มันไม่เห็นหรอกครับว่าเงินของคุณเนี่ยสมมุติคุณบอกว่าร้อยบาท มันคือน้อยหรือมาก มันอาศัยเป็นความรู้สึกของคุณครับว่ามันมากหรือน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ว่ามันมาก มันก็มากตามนั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจักรวาลจะริบรอนทุกสิ่ง หากเรานั้นไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่เราเคยมี มีหรือว่ากำลังจะเข้ามาครับ และแน่นอนครับ เวลาที่เราไม่ได้ขอบคุณนะ ระบบประสาทเนี่ยมันจะแปรปรวนครับ มันจะเริ่มมีความเครียดนะครับ มีสารเคมีที่ชื่อว่าคอร์ติซอล และแน่นอนครับ เราจะมีความเครียดเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นยิ่งเครียดก็ยิ่งต้องขอบคุณครับ เพราะเวลาที่เราเครียดเรามักจะโทษเรื่องเงินตัดพ้อตัวเอง จริงไหมครับ เมื่อคุณขอบคุณเงินที่คุณมี คุณจะหยุดส่งคลื่นขาดแคลนเงินครับ และเริ่มส่งคลื่นว่าฉันน่ะมีแล้ว ซึ่งเป็นคลื่นที่เงินเนี่ยตอบสนองเร็วที่สุด ความขอบคุณจะทำให้คุณเห็นโอกาสในการทำเงินจากสิ่งเล็กน้อยรอบตัวครับ อย่างโอป้านะครับ ตอนที่อยากจะได้รายได้เพิ่มเนี่ยก็คิดเลยครับ เอ้ยทำยังไงดีจะได้รายได้เพิ่ม ตอนนั้นก็เลยเห็นหนังสือของเรานะครับ ที่แบบมีเยอะมากๆ โอป้าก็เลยเอามาสรุปนะครับ แล้วก็เอามาอ่านเป็นพอดแคสต์แบบนี้ จนเกิดเป็นช่อง Motivation Podcast เห็นไหมครับ พอเราเนี่ยขอบคุณไปเรื่อยๆครับ มันก็เริ่มจะมองเห็นไอเดีย คนที่ขอบคุณเงินจะใช้เงินอย่างรู้คุณค่า และการใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับ คือ Happy Money เงินก็จะกลับมาแบบรู้คุณค่า การเงินจะดีขึ้น เพราะตัวตนคุณเปลี่ยนเป็นคนที่คู่ควรกับเงิน ไม่ใช่คนที่อยากได้เงินแต่ว่ากลัวเงิน เทคนิคที่คุณเนี่ยไปฝึกทำได้ทันทีเลยนะครับ ทุกครั้งที่คุณใช้เงินครับ ให้พูดในใจเบาๆว่า ขอบคุณนะ เธอกลับมาหาฉันแน่นอน หรือจะพูดเหมือนโอป้าก็ได้ครับ จ่ายออกไปเท่าไหร่ได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า อันนี้โอป้าชอบใช้คำนี้ครับ เหมือนกับท่องเป็นประโยคแล้วแบบจนทุกวันนี้แบบนึกได้ทันทีเลยครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าชอบประโยคไหนครับ ข้อเจ็ด คำว่าขอบคุณนะครับ จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นอย่างลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามนะ พ่อแม่พี่น้องนะเพื่อนๆ แฟนได้หมดเลยนะครับ คุณอยากให้ความสัมพันธ์หายเหนื่อยไหมครับ อยากให้คู่รักเห็นคุณค่าไหมครับ อยากให้ความรักกลับมาเบาๆ อุ่นเข้าใจง่ายไหมครับ เริ่มที่ความขอบคุณก่อนเสมอครับ ความสัมพันธ์ที่มันพังส่วนใหญ่เนี่ย เพราะเรามองสิ่งที่เขาไม่ได้ให้ มากกว่าสิ่งที่เขาให้และยังให้อยู่ ความขอบคุณคือพลังที่ละลายกำแพง เพราะมันทำให้เรามองอีกคนด้วยสายตาของความพอใจ แทนที่จะมองด้วยสายตาของความขาด และเมื่อพลังข้างในเราเปลี่ยน อีกคนจะรับรู้ได้แบบไม่ต้องพูดเลย เพราะมนุษย์อ่านคลื่นพลังได้แม่นยำกว่าคำพูดเสมอครับ ความขอบคุณจะทำให้เราพูดดีขึ้น ฟังดีขึ้น เข้าใจดีขึ้น และเมื่อจิตใจสงบครับ เราจะสื่อสารได้ดีขึ้นกับความสัมพันธ์ที่เรามี ความขอบคุณเนี่ยจะลดอีโก้ ลดความคาดหวัง ทำให้ความรักเบาสบาย เหมือนช่วงแรกที่เพิ่งเริ่มคบกันเลยครับ ความขอบคุณเนี่ยจะทำให้เราได้จดจำโมเมนต์ดีๆมากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง สมองจะเรียกสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีของคู่รักกลับมาครับ คู่รักจะอยากใกล้ชิดคนที่รับรู้คุณค่าของเขาเสมอ นี่คือกฎจิตวิทยาครับที่ใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์ คุณเป็นอยู่ไหมครับ หรืออาจจะเคยเป็น หรือเพื่อนคุณอาจจะเป็นก็ได้ สามีภรรยาหรือว่าแฟนนะครับที่ไม่รู้จักคุณค่าของกันและกัน คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราหรือเราจะทำอะไรให้เขา ต่างคนต่างไม่เห็นคุณค่า อีกไม่นานความสัมพันธ์มันก็พังครับ วันนี้ครับ คุณสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ก็คือ วันนี้ฉันจะขอบคุณอะไรในตัวคู่รักฉันได้บ้าง วันนี้ฉันจะขอบคุณอะไรในตัวพ่อแม่ฉันได้บ้าง วันนี้ฉันจะขอบคุณอะไรในตัวเจ้านาย เพื่อนลูกๆฉันได้บ้างนะ แล้วคุณลองดูนะครับ ทำอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน พลังงานจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ ข้อแปด คำว่าขอบคุณนะครับ จะดึงคุณออกจากความกลัวได้เร็วที่สุด ความกลัวนั้นทำให้เราส่งคลื่นพลังงานต่ำ แต่คำว่าขอบคุณคือปุ่มที่ดึงคุณสู่คลื่นสูงทันที เวลาที่คุณกลัว คุณไม่ได้กลัวเหตุการณ์นะครับ แต่คุณกลัวสิ่งที่สมองสร้างเรื่องราว จินตนาการขึ้น ทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้นเลย มันก็คือความกังวลนี่แหละครับ ความขอบคุณเนี่ยเหมือนตัดวงจรนี้ออกไป เหมือนคุณดึงปลั๊กความคิดลบออก เพราะขณะที่คุณนั้นขอบคุณ สมองจะไม่สามารถกลัวได้และขอบคุณพร้อมกันได้เลย มันเป็นโหมดที่ตรงข้ามกันครับ ความกลัวเนี่ยอยู่ในสเกลอารมณ์ต่ำครับทุกคน อยู่ อยู่ต่ำสุดเลยนะ คำว่าขอบคุณสนุกตื่นเต้นจะอยู่ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นมัน มันคนละขั้วกัน นี่คือเหตุผลที่ใครก็ตามครับ ที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตจะต้องใช้คำว่าขอบคุณในการพลิกชีวิตครับ ความกลัวเนี่ยมันอยู่ในอนาคต แต่ว่าคำว่าขอบคุณจะทำให้คุณกลับมาอยู่ในปัจจุบัน และปัจจุบันนะครับ เป็นพื้นที่เดียวที่ทำให้คุณสร้างพลังในการเปลี่ยนชีวิตได้จริง ความขอบคุณเนี่ยจะทำให้คลื่นหัวใจเนี่ยคุณแบบเต้นช้าลง ความดันลดลง ร่างกายสุขภาพดีขึ้น ความคิดความอ่านเนี่ยก็จะชัดขึ้นดีขึ้นครับ ขอบคุณมากก็จะกลัวน้อยลง ขอบคุณน้อยก็จะกังวลมากขึ้น ความขอบคุณเนี่ยจะเปลี่ยนจากฉันควบคุมไม่ได้ เป็นฉันยังมีบางอย่างที่ควบคุมได้ เช่นยังมีข้าวกิน ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีลมหายใจครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่อยากจะพูดคำว่าขอบคุณ คุณอาจจะพูดคำว่า อย่างน้อยฉันก็ยังมีบ้านอยู่ อย่างน้อยฉันก็ยังมีคนรักเคียงข้าง อย่างน้อยฉันก็ยังมีเงินติดบัญชีอ่ะถ้าไม่อยากพูดคำว่าขอบคุณ ก็พูดคำนี้ได้นะครับ คือ adapt ได้เนาะ ข้อเก้า คำว่าขอบคุณนะครับ ทำให้ร่างกายคุณฟื้นตัวเร็วขึ้น มีงานวิจัยยืนยันแล้วนะครับ แม้แต่ดอกเตอร์โจก็ใช้สิ่งนี้เช่นเดียวกัน หลายคนไม่รู้นะครับว่าความขอบคุณไม่ได้ดีแค่คำพูดของเรานะครับ แต่มันดีต่อสุขภาพด้วยแบบจับต้องได้จริง จากงานวิจัยครับของ ฮาร์วาร์ด นะครับ เขาบอกว่าการขอบคุณเนี่ยทำให้เราหลับลึกขึ้นนะ ลดการอักเสบ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดภาวะเครียด ลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจ เพราะความรู้สึกขอบคุณครับทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยขยับเข้าสู่โหมดพักฟื้นเบาสบายนะครับแทนที่จะอยู่ในโหมดของการไฟท์ครับก็คือการสู้หรือว่าการถอยเอาตัวรอด ร่างกายเนี่ยจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุดครับเมื่อเราใจสงบ ร่างกายจะฟื้นตัวได้ดีเมื่อใจเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มีคลื่นสูงเพราะฮอร์โมนความเครียดมันลดลงครับความรู้สึกดีความพอใจก็จะเข้ามาแทนที่ ความขอบคุณเนี่ยจะลดการเกร็งของกล้ามเนื้อส่งผลให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น ความขอบคุณครับช่วยให้คุณหลับดีขึ้นหัวใจเต้นเป็นจังหวะที่สมดุลขึ้น บางคนนะครับที่อาจจะมีปัญหาร่างกายในตอนนี้หรือว่าเจ็บป่วยนะครับหรืออาจจะเป็นภูมิแพ้ก็ได้นะหรืออาจจะสุขภาพดีคุณก็อาจจะใช้คำว่าขอบคุณร่างกายที่ทำงานให้ฉันทั้งวันขอบคุณที่ฉันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณตานะที่ฉันมองเห็นชัดเจนขอบคุณหูที่ได้ยินทุกอย่างชัดเจนคือไล่ไปเลยครับตั้งแต่หัวจรดเท้าครับบอกเลยครับว่ามันเป็นคลื่นพลังงานที่ดีมากๆต่อร่างกาย ข้อสิบความขอบคุณคือประตูเดียวครับที่เปิดสู่ความอุดมสมบูรณ์ทุกรูปแบบ ความขอบคุณเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึกครับมันคือสถานีคลื่นพลังงานของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ manifest นี่แหละครับโอป้าเชื่อว่าคุณต้องการทั้งเงินความรักงานสุขภาพโอกาสความสงบหลายๆอย่างในชีวิตพร้อมกันครับ ทั้งหมดเนี้ย มันอยู่ในคลื่นเดียวกันครับ คลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์และคำว่าขอบคุณเนี่ยคือกุญแจ คุณอาจจะไม่ได้มีทุกอย่างครบในตอนนี้นะแต่ว่าคำว่าขอบคุณจะทำให้คุณพร้อมรับทุกอย่างคือคุณเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นด้วยคำว่าขอบคุณมันไปก่อนล่วงหน้าครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานและจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเมื่อคุณสั่นสะเทือนด้วยคลื่นของคำว่าขอบคุณมันเป็นการแสดงออกถึงการมีอยู่แล้ว โลกภายนอกนั้นจะจัดสิ่งนั้นมาให้กับคุณเอง ความขอบคุณไม่ได้แค่เปลี่ยนวันของคุณแต่มันเปลี่ยนโชคชะตาของคุณแบบเงียบๆและมันก็ส่งพลังที่สุดด้วยนะครับมันจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะเปิดรับมากกว่าปิดรับ และมาทำให้คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับเรื่องดีๆสิ่งดีๆ และที่สำคัญครับทำให้คุณนะครับรู้จักคุณค่าของตัวคุณเอง คุณอาจจะใช้คำนี้ครับฉันขอบคุณทุกสิ่งที่กำลังมาหาฉัน แม้ฉันยังไม่เห็นมันในตอนนี้ฉันขอบคุณเงินหนึ่งล้านบาทที่เข้ามาหาฉันขอบคุณขอบคุณฉันขอบคุณคู่รักที่เข้ามาหาฉัน ฉันขอบคุณอะไรก็ตามครับที่คุณต้องการให้มันเข้ามาหาคุณ จำไว้ว่าพลังงานที่คุณปล่อยคือชีวิตที่คุณจะได้รับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตครับให้เริ่มเปลี่ยนที่คลื่นพลังงานของคุณ และคลื่นที่สวยที่สุดคือคำว่าขอบคุณ อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะครับหรือว่าอยากจะให้เขาฟังและใครเห็นว่าคำว่าขอบคุณของรอนด้า เบิร์นนะครับมีประโยชน์พิมพ์ให้โอป้าหน่อยครับว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน